สวัสดีค่ะ เราอยู่ในเกม Genshin Impact อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นที่ระดับความยาก เจ็ด กันนะคะ เดี๋ยวรอบแรกเราขอทำเป็น quest ใช้เสาไม่เกิน แปด เสาก่อนเนาะ ก็ใช้ทีมตามนี้อยู่นะคะ เรายังใช้ทีมเหมือนตอนความยากที่ หก อยู่เลยนะคะ มาเฟสแรกเลยค่ะ อืม เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะคะว่าเราจะวางเสาที่ตรงไหนได้บ้าง อืม ขอดูข้างล่างก่อนเนาะ อืม อืม ตรงนี้ อืม เดี๋ยวเอาเป็นเสาน้ำนะคะ แล้วก็เป็นเสาน้ำแข็งคู่กันเลยนะ ตอนนี้มันยังมี มันมีจุดที่มอนเกิดมา สาม จุดแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องดูดีๆด้วย และอย่างแบบเสาเรามีจำกัดอะ แปดเสาเองอะ ฝั่งนี้ก็เป็นเสาน้ำแล้วก็คู่กับเสาน้ำแข็งดักไว้นะคะ แล้วก็เสาเพิ่มแต้ม อันนี้คือขาดไม่ได้จริงๆนะ ช่วงแรกเราควรจะสร้างเสาเพิ่มแต้มไว้นะ เราจะได้แบบว่ามีแต้มเอาไว้สร้างเสา damage ไว้เยอะๆอะเดี๋ยวตรงนี้เอาเป็นตัว อืม เพิ่มแต้มอีกสักอัน โอเค หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวค่อยสร้างเสาตอนช่วงที่แบบว่าเนี้ย อ่า นี่ก็วางกับดักไว้ก่อน เผื่อมันหลุดมาจะได้แบบว่าว่ากับดักทำงาน เอ้ย มอนเริ่มมาละ อืม
お、一緒に遊ぼう。
อ่า เห็นไหม
安全距離確認。
เออ
元気出すよ。
เสาน้ำเสาน้ำแข็งเริ่มทำงานแล้วเห็นไหม แบบว่ามอนมันเริ่มแบบแข็งตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าขยับช้าอะไรอย่างเงี้ย จังหวะเนี้ย อืม ไอ้บาบาร่า
吸引テスト開始。
แช่แข็ง เออ เออ ลุมลุมลุม อืม เออ เป็นไงบ้างของนู้นเนี่ย เดี๋ยวเสาเอาเนี่ย ต้อง เดี๋ยวเราต้องสร้างเสา damage เพิ่มอีกสักอันนะ จะได้ช่วยตีตอนแบบว่ามันแช่แข็งอ่ะ
走るより飛ぶ方が早いよ。
อืม โอเค เดี๋ยว นี่รื้อไปก่อน เก็บไว้ เก็บไว้ เผื่อได้สร้าง หาที่สร้างเสาเพิ่ม นี่ มันเริ่มมาเยอะแหละ
バーバラ、行くよ。
แล้วก็ อืม เสาว่ายังทำงานได้ดีอยู่
吸引テスト開始。
เออ แช่แข็งแล้ว เออ ลุมลุมลุม อันทางนี้เอาไหวอยู่ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง ข้างล่างก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ฝั่งนี้ก็ประมาณว่า เอ้ย หลุดหลุดเกือบหลุดเกือบหลุด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เอ้ย โอ้ย แทงข้างหลังมาแทงข้างหลัง นี่ แล้วสุดท้าย นี่ อ่ะ เรียบร้อยกับเฟสแรกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาเป็น อืม อะไร การโจมตีของเสาน้ำแข็ง จะเปลี่ยนการยิงเพิ่มเป้า หมายการโจมตี อืม ก็อันนี้แหละ นะ เฟสสองต่อเลยนะคะ อืม เอาฝั่งไหนก่อนดีนะ ข้างล่างกัน เมื่อกี้ข้างบนเราไปใส่ ตัวเสา damage ไปแล้ว มอนมาเริ่มมาละ นี่ เฮ้ย ตัวนี้มันตัววิ่งเร็วด้วยอ่ะเอ้ย เอ้ย หลุดน่ะ หลุด หลุด หลุดน่ะ เอ้ย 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 เอ้ย
足元に気をつけ。
โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย ฝั่งนี้ต้องสร้าง สร้างเสายิงเพิ่มแล้วเนี่ย ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ อืม เอาไปเสาไฟฟ้าเนี่ยแหละ อือ อือ ไม่แช่แข็งอย่างเดียวนี่คือประมาณว่าเอามันไม่อยู่จริงๆแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย เออ ดักไว้ ดักไว้ ดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อน
一緒に遊ぼうよ。
อือ นั่นแหละ อุ้ย มันมาแล้วอ่ะ อุ้ย ดักไว้ อุ้ย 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 โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้ย ข้างบนเป็นไงบ้างนะ อุ้ย อุ้ย แต่มันก็ยังมาอยู่ข้างล่างอ่ะ ระแวง ระแวง ตัวนี้มันวิ่งเร็วอ่ะ
ミュージック。
มันชอบแบบว่าหลุดตลอดเลยอ่ะ อืม เป็นไง เป็นไง มาอีกไหมอ่ะ ฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วนะ อยากขึ้นไปช่วยข้างบนดีกว่า ไปดูข้างบนว่าเป็นไง อืม แล้วก็ ระแวงทั้งสองฝั่งเลยนะ อืม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ฝั่งนั้นก็ตัวใหญ่หรือเปล่า เออ ใช่ ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่ถือโล่อะ อืม น่า น่าจะได้อยู่นะ
大丈夫。
เออ ตัวละครก็หอบ นี่ก็หอบเหมือนกันเนี่ย เออ เอ้ย ได้อยู่ เฮ้ย ไอ้ฝั่งนั้นน่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะ ฝั่งนี้อ่ะ อีกห้าตัว โอ้ยมันมีมันอะไรอะโล่น้ำแข็งเหรอ ใช่ไหมเออ
ミュージック。
ตีตีช่วยช่วยกัน ฝั่งนี้คือแบบว่าสีธาตุนะเนี่ย เออ อีกตัวอีกตัวน่าจะน่าจะผ่านง่ายๆแล้วน่าจะผ่านแล้วแหละ เออเรียบร้อยนะคะ อันนี้เอาเป็นอืมเอาเป็นอะไรเดี๋ยว ความเร็วของเสาไฟฟ้าแล้วกันเนาะ เสาไฟฟ้ามันจะได้แบบว่าช็อตเร็วขึ้นอ่ะ อืม เอาเนี้ยแหละ อ่ะเฟสสามเฟสสาม อืมข้างล่างข้างล่าง เดี๋ยวฝั่งนี้เราเพิ่มเป็นเสาไฟนะ มันจะได้แบบว่าเหมือนกับฝั่งข้างบนอะที่แบบว่าสีธาตุฝั่งนี้ก็สีธาตุเหมือนกัน โอ้ยไม่รู้จะสั่งโอ้ยตัวนี้มันแบบว่า บินเร็วอะ อุ้ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ เป็นตีอุ้ย
みんなを守る。
แข็งแข็งแช่แข็งแช่แข็งอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้ย มันระแวงระแวงตัวนี้คือประมาณว่าระวังสุดแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันอุ้ยมันหลุดน่ะมันหลุดน่ะ อุ้ยมันจะหลุดแล้วอ่ะ
バーバラ、行くよ。
เฮ้ยไม่ทันไม่ทันเอ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทันอีกแล้ว อืม ไม่สองตัวแล้วว่ะ <laughs> โอ้ยไม่ทันอ่ะ เฮ้ย
一緒に遊ぼうよ。
อันนี้ยังพอตีได้นะตัวเมื่อกี้นี่แบบโอ้ย อืมเหลืออีกสี่ตัวนะคะ โพลิงโพลิงโพลิงอือโพลิงแช่แข็งแช่แข็ง เออ นี่ หมุนติ้วหมุนติ้วเลย เออ ไม่ขยับไปไหนหรอก แข็งเลยซะ อือเออช็อตช็อต อืม อือ แข็งไปเลยแข็งไปเลย อืมไม่ขยับไม่ให้ขยับอือแข็งอือเรียบร้อยค่ะ อันนี้เราจะเป็นอะไรดีอะ โจมตีนะระยะการโจมตีแล้วกัน อ่ะเลือกเลือกไปเลยกัน มาเฟสสี่ต่อเลยนะคะ อืมแต่เราสร้างเสาเพิ่มไม่ได้แล้วอะมันแบบว่า ทำกิจกรรมเนาะแบบว่าแปดเสาเองอะ
みんなを守る
อุ้ยวิ่งวิ่งเร็วอะอุ้ย อืม เฮ้ยเกือบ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  โอ้ยขอให้เป็นเหมือนแบบว่าตัวเมื่อกี้ ด่านเฟสเมื่อกี้ เอ้ยโอ้ยยังเอาได้อยู่เอาได้อยู่ เหี้ยตัววิ่งไวจังเลยเนี่ย เอ้ยยังไงบ้างเนี่ย ฝั่งข้างบนน่ะ ได้ไหมอ่ะอุ้ยทำไมตัวนี้มันโผล่มาเอ้ย ดันไปดันไปกลับไป เอ้ย เอ้ยกลับไปไม่ให้มาดักดักดัก อุ้ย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 เอ้ยดันไปดันไป โอ้ยน่าจะหลุดไปแล้วเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้มันโอ้ยยังยังยังเรา ดันไปไม่รู้จะดันตัวไหนโอ้ยโอ้ยแข็งแข็งดันดัน ดันโอ้ย เฮ้ย ดันดันเอ้ย ปิวปิว ตีเอ้ยดันดันมันดันมัน ดันมันไปเอ้ย ดันอีกอ่ะเอ็มมาดันดันมันเลย เอ้ย มันตกไปเลยผลักมันตกไปเอ้ย เอ้ย
一緒に遊ぼうよ。
ไม่ไป โอ้ยตัวสุดท้ายเนี่ย เมื่อกี้หลุดไปตั้งสาม รวมกับรอบที่แล้วเมื่อกี้สามตัวแล้วนะเนี่ย อุ้ย เอ้ย เอ้ยอีกนิดอีก อีกนิดอุ้ย ตกยากเย็นเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยค่ะ อันนี้เอาอะไรเป็นอ่ะอันนี้เอาเป็นเนี่ย เอาเสาไฟฟ้าเลยอะตอนเนี้ยโจมตีจะได้แบบว่าช็อตแรงๆ ช็อตแรงปุ๊บแล้วก็ได้แต้มเพิ่มด้วย นะ เฟสที่ห้าแล้วนะคะ อุ้ย มันมาเยอะจังเลยอะ อุ๊ยไม่ทันไม่ทันน่ะกันไม่ทันน่ะ เฮ้ยไม่ทันไหมเกือบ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  เนื้อแข็งทันพอดีอะ เกือบไปแหละเกือบแล้วอุ้ยมันเยอะมันเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทันไม่ทันอุ้ยอุ้ย อุ้ยลุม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  แช่แช่แข็งแช่แข็งด้วย โอ้ยข้างล่างยังขนาดนี้ข้างบนเป็นไงเนี่ย ดูก่อนดูก่อนข้างล่างน่าจะได้อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม แค่แข่งทันไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย ดัน ดัน โอ้ย แข็ง แข็ง
一緒に遊ぼうよ。ミュージック
อุ้ย ดันมันไว้ ดัน เฮ้ย เฮ้ย หยุดก่อน หยุดก่อน พี่เบิ้มหยุดก่อน หยุด บอกให้หยุดไง อุ้ย อย่าเพิ่งไปสิ <laughs> โอ้ย ไม่หลุดไปได้เฉยเลยอ่ะ เมื่อกี้ อุ้ย
吸引テスト開始。
อุ้ย ไม่ อย่าหลุดไปนะ
元気出してよ。
หยุดหยุด หยุดคุยกันก่อน หยุดคุยกันก่อน ไม่ไป ไม่ไป อุ้ย หยุด หยุด บอกให้หยุดไง อุ้ย คือ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราก็เอาเป็น อืม เอาเป็นเสาไฟฟ้าเหมือนเดิมแล้วกัน เราเพิ่มพลังโจมตีนี่แหละ อ่ะ เฟสที่หก เฟสสุดท้ายแล้วนะคะ อืม ตอนนี้มอนเหลือ รอบนี้เป็นสิบสองตัวเนาะ สิบสองตัวนี่คือแต่ไม่ใช่ว่ามีแต่ตัวใหญ่นะ จะดักทันไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หยุดก่อนพี่เบิ้ม พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม หยุดคุยกันก่อน
吸引テスト開始。
โอ้ย อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป คุยกับน้องก่อน โอ้ย อย่าไปสิ โอ้ย หยุด หยุด
一緒に遊ぼうよ。
อุ้ย ไม่ไม่ฟังกันบ้างเลยเนี่ย โอ้ย อันนั้นก็โหยเดินมาชิวเหลือเกิน ไม่จะเทือนเลยหรือไง เทือนหน่อยเหอะ อุ้ย โอ้ย ผ่านกันรัวๆเลย ไม่มีแต่ตัวใหญ่ๆฮะ
え
อือแข็งแข็ง
ミュージックスタート。
คุยกันก่อน
吸引テスト開始。
โอ้ย ไม่มีตัวไหนหยุดเลยมะเนี่ย ไปไหนจะรีบไปไหนกันเนี่ย คุยกันก่อนตี มีตัวมอนรอบนี้แบบว่ามอนน้อยแต่ว่า มันก็ไม่ดีเลยนะ บอกว่า
元気出してよ。
แบบกันไม่ค่อยอยู่เลยอะ เอ้ยเอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
バーバラ、吸引テスト開始。
อีกนิดเดียว คุยกันก่อนสิ โอ้ย จะรีบไปไหนเนี่ย นิดเดียวเองอะ เมื่อกี้เสียดายมากเลยอะ อีกสองตัว อืม นี่มาแต่ตัวใหญ่จริงๆใช่ไหมเนี่ย
みんなを守るからね。よっ。
หยุดก่อน อือ อับบาร่าแช่แข็งไว้
安全距離確認。
อุ้ย เอ้ย เอ้ย เวนติ จะช่วยอะไรไม่ได้ไหมเนี่ย
一緒に遊ぼうよ。
หยุด หยุด หยุดสักหน่อย หยุดสักหน่อย เออ เออ เรียบร้อยนะคะ กับตัวกิจกรรมนี้ เดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกรอบนะคะ แบบเคลียร์มอนหมดเลยเนาะ แล้วก็ใช้ทีมตามเดิมกับเมื่อกี้นะคะ อ่ะ มาเริ่มที่เฟสแรกเลย มา เรามาสร้างเสากันเลยนะคะ ตรงนี้เอาเป็นเสาน้ำเนาะ แล้วก็คู่กับเสาน้ำแข็งนะคะ เราเพิ่มเสาเพิ่มแต้มด้วย แล้วก็เป็นตัวกับดักนะคะ อืม กับดักไว้ ดักไว้ รอบนี้ไม่มีจำกัดเสาแหละ
バーバラ、行くよ。
เราจะใส่มันแบบว่าว่าให้มันหลุดเลย อืม
は
ไว้ดักไว้
あ、はあ、大丈夫。
อืม นี่ก็เป็นเสาน้ำแข็งนะคะ โอเค ก็เอาอะไรดีเนาะ เพิ่มแต้มแล้วกัน ดักไว้เพื่อว่าเราจะได้แต้มเอาไว้สร้างเสาเพิ่ม มันมาแล้ว อืม ส่วนมากแบบว่าเฟสแรกๆมันก็ผ่านได้ง่ายๆนะ เพราะว่าว่า เพราะว่ามอนมันก็ยังแบบว่ายังไม่ได้ถึกหรือว่าอะไรมากอะ มันแค่แบบจำนวนเยอะ อันนี้ก็ สร้างเป็นเอาเป็น อืม ไม่เตี้ย น่าจะดีกว่าแบบว่าเอาวางกับดักอะ มันจะได้แบบว่าเคลียร์เร็วๆเลยอะ เพราะว่าถ้าวางกับดักเดี๋ยวว่ามันต้องแบบว่ามาอยู่ใกล้ๆอะ เผื่อบางทีมันประมาณว่าผ่านไปเลยอะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็เป็น เป็นความเร็วโจมตีแล้วกันเนาะ อืม ตอนนี้แหละ เสาไฟมันจะได้แบบว่าตีเร็วๆขึ้นอะ นะ เฟสสองต่อเลยนะคะ นี่ก็เอาเป็นเสาน้ำแข็งเนาะ ด่านนี้มันแบบว่าคุ้นๆกับรอบที่แล้วไหม เราแบบว่าเหมือนเล่นตอนแบบว่าความยากที่หกอะ นะ นี่น่าฝั่งนี้น่าจะเอาไหวอยู่นะ อืม เอาเป็นสร้างนี่แม่ เอาเป็นเสาไฟคู่ จะได้แบบว่าว่าฝั่งนี้จะได้แบบว่าเคลียร์ชัวร์ๆไปเลยอะ อืม นี่ก็ตอนเสาไฟฟ้าเอาไว้ช็อตตอนนั้นแบบว่า มอนมันแช่แข็งนะคะ เข้ามาแบบว่าในเขตเราเนี่ย ช่วงนี้เราก็ พวกกับดักเราก็ลื้อๆไปแบบว่าไปสร้างเสา damage ดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบว่าช่วยตีๆอะไรเงี้ย
う、うん。
ขอดูก่อน ไอ้ฝั่งนี้เคลียร์หมดแล้ว ไหน เหลือข้างล่าง เอ๊ะ เหลือแต่ข้างล่างนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ หมดแล้ว อืม เฮ้ย น่าจะผ่านได้ง่ายแล้ว เห็นไหม เรียบร้อย อันนี้เอาเป็น เอาเป็นเพิ่มพลังโจมตีของเสาไฟแล้วกันเนาะ อืม เสาไฟมันจะได้แบบว่าช่วยเราเคลียร์แบบให้เร็วขึ้นอะ อ่ะ เฟสสามต่อเลยค่ะ นี่ขอเสาเปลี่ยนเสาเนาะ
元気出してよ。
อืม โอเค เออ เสาไฟฟ้าก็ช็อตช็อตช็อต เออ อย่างนั้นแหละ อ่ะ ขอดูหน่อย เป็นยังไง น่าเอาไว้ทั้งสามฝั่งนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะ อืม ผ่านสบายๆเนี่ย ชักแตกต่างจากแบบว่าเมื่อกี้มากเลยอะ แบบที่เล่นอะ ด้วยความที่ว่ามันกำหนดแบบว่า กำหนดจำนวนเสาอะ มันก็เลยประมาณว่าวางได้ไม่เยอะอะ มันก็เลยแบบว่ามันหลุดบ่อยอะไรเงี้ย นะ เราเก็บ แต้มตรงนี้ไปสร้างเสา damage เพิ่มเนาะ จะได้ช่วยตีแรงๆอะ จะได้แบบว่าเคลียร์ผ่านง่ายๆเลยอะไรเงี้ย อืม อ่ะ ลื้อลื้อลื้อไม่ได้หมด
よいしょ。
อืม ไอ้ผ่านเรียบร้อยตรงนี้ตรงนี้ นี่ก็เคลียร์เหลือข้างล่าง ไหนเหลือตัวสุดท้ายแล้ว สร้างไว้ก่อน อืม ไง ไอ้เห็นไหมคะ เรียบร้อย อันนี้เอาเป็น อะไรอะ อืม ก็เอาประมาณนี้แหละ มาที่เฟสสี่เลยนะคะ อ่า เห็นไหมฝั่งเนี้ยที่เราอ่ะอีสร้างเสา damage ไว้เยอะอ่ะ มันช่วยเคลียร์มอนได้เร็วจริงๆนะ อ่า ถ้ามันเคลียร์มอนฝั่งเนี้ยเร็วปุ๊บ เราจะได้แบบว่าเอาไปดูอีกสองฝั่งอะไรเงี้ย เพราะฝั่งนั้นเราเรามั่นใจแน่นอนว่าแบบว่าเราไม่ต้องไปดูมันเลยอะ เห็นไหม เห็นไหม เออ ดูอีกสองฝั่งแล้วเป็นไง จะได้แบบว่าไปตรงฝั่งนั้น อืม น่าจะไหวอยู่นะ มันแบบว่า เออ ไหวเลยแหละ เห็นไหม เหลือแค่ตัวเดียวเองอะ นะ อีซี่เลยอะ อันนี้เอาเป็น เอาเป็นเพิ่มพลังโจมตีของเสาไฟฟ้าแล้วกันเนาะ มันจะได้ช็อตไวๆอะ แบบแรงๆเลยอะ ตอนที่แบบว่ามอนโดนแช่แข็งอะไรเงี้ย มาที่เฟสห้าเลยนะคะ นะ เริ่มเริ่มเริ่มเลย เฮ้ย มึงโดนไหม มึงโดนไหม เล็งเล็ง เฮ้ย เรียบร้อย โดนแค่โดนเสาที่ตั้งไว้ก็คือแบบว่าเรียบร้อยแล้วอะ ตอนนั้นหมดแล้วอะ อย่างเร็ว เพื่อนๆสามารถเอาสเต็ปนี้ไปใช้ได้นะ เอาจริงๆอะ สามารถใช้ได้เลยอะ อืม ผ่านง่ายๆเลยแบบว่าแค่ยืนมองจริงๆอะ แค่ไม่ต้องแบบไปทำอะไรมันเลยอะ นะ เห็นไหม อันนี้เราก็เป็นเสาไฟแล้วกันเนาะ อืม มันจะได้โจมตีต่อเนื่องสองครั้งอะไรเงี้ย นะ เฟสสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า แบบว่าพี่บึ้ม พี่บึ้มมา พี่บึ้มมา บึ้มไม่บึ้มก็ไม่แบบว่าบึ้มไม่เท่ากับกิจกรรมเมื่อกี้หรอกนะ อันนี้ยังแบบว่ามีตัวตีช่วยอยู่ อันนั้นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยัง ยังแบบว่า เออ ยังพอได้พาได้พอผ่านอยู่ เออ งั้นแหละ เอาไงดีอะ ไปดูดูสักหน่อย ชื่นชมผลงาน <laughs> ชื่นชมผลงาน อ่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับความยากเจ็ด นี้เราก็ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรม Tower Defense นะคะ กับความยากเจ็ด ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ